ร้านลานทองซึ่งตั้งอยู่ที่ชุมชนบ้านลาน ย่านบางขุนพรหมเป็นร้านค้าเพียงแห่งเดียวที่บ่งบอกถึงชื่อบ้านนามเมืองที่เคยเป็นแหล่งขายสินค้าจากใบลาน
ส่วนมากเอ่อคนคนในโบราณเนี่ยเขาจะทำเขาก็จะเอาใบลานเนี่ยไปทำเป็นลานคัมภีร์เพื่อจะเอาถวายพระ เป็นเป็นเพื่อให้พระเนี่ยไปจารเป็นคัมภีร์พระไตรปิฎกส่วนมากจะทำตอนออกพรรษาเนี่ยค่ะเขาก็จะถวายถวายเป็นคัมภีร์ใบลาน ปัจจุบันเนี้ยเอ่อการการทำลานเนี่ยอย่างธุรกิจการทำลานเนี่ย พูดถึงรายได้เนี่ยจะลดลงกว่าแต่ก่อนมากเพราะว่าหนึ่ง เดี๋ยวนี้คนไม่ไม่นิยมทำลานคัมภีร์เพื่อถวายพระอีกแล้วเพราะว่าจะมีตัวกระดาษเข้ามาทดแทน และกระดาษเนี่ยราคาจะถูกกว่าลานคัมภีร์เนี่ยตัวใบลานเนี่ยเยอะมาก คนก็เลยหันไปใช้กระดาษแทนฉะนั้นไอ้ความนิยมตรงนี้มันก็หายไป
ยุคสมัยที่เปลี่ยนไปทำให้สินค้าบางอย่างกลายเป็นของตกยุค เช่น สมุดใบลาน ปลาตะเพียนใบลาน ส่งผลให้การผลิตสินค้าหัตถกรรมเกี่ยวเนื่องมีอันต้องสะดุดลง กิจการของร้านลานทองในวันนี้จึงเป็นเสมือนงานอดิเรกที่ไม่มีผลกำไรทางธุรกิจให้คาดหวังและรอวันปิดตัว ปิดตำนานบ้านลานในอนาคต ริมคลองมหานาคมีชุมชนมุสลิม ซึ่งบรรพบุรุษเคยเป็นทหารอาสาในนามกองอาสาจาม เข้ามาช่วยทัพสยามรบในสงครามเก้าทัพ สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ครั้นถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการอพยพชาวเขมรและจามมาอยู่รวมกันแบบยกครัว คนไทยพื้นถิ่นจึงเรียกคนเหล่านี้ว่าแขกครัว อันเป็นที่มาของชื่อบ้านครัว ชุมชนบ้านครัวมีชื่อเสียงเรื่องการทอผ้าไหม จากที่เคยทอใช้ในครัวเรือน มีการพัฒนารูปแบบและลวดลาย ภายใต้การสนับสนุนของมิสเตอร์จิมทอมสัน ชาวอเมริกันที่มาอยู่ในละแวกนั้น ช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบ เขาได้นำผ้าไหมจากบ้านครัวออกไปขายยังต่างประเทศจนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก แต่เมื่อเขาหายสาบสูญอย่างเป็นปริศนาระหว่างการพักร้อนที่ประเทศมาเลเซีย กิจการของร้านจิมทอมสันก็ซบเซาลง ส่งผลถึงคนในชุมชนบ้านครัวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
เมื่อก่อนเนี่ยที่ที่เขาทำกันเนี่ยนะฮะ คนไม่นิยมใช้หรอกผ้าไหม เพราะว่ามันแพง เพราะว่า เมื่อก่อนมันไม่มีตลาดนะฮะก็ใครจะซื้อก็ต้องไปซื้อที่บริษัทอุตสาหกรรมไหมไทยมันก็แพงเมื่อก่อนนี้มันไม่มีตลาด ผ้า ใครทำที่ไหนไหนก็ต้องไปส่งบริษัทที่เดียว ไปรวมมาอยู่ที่นั่นนะ ฮะเขาก็ทำกันมาเรื่อยจนกระทั่งแถวนี้รวยกันหมดละ พอทำไป ได้ ยี่สิบกว่าปี สามสิบปีได้ไหมผมถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ในห้างจิมทอมสันเนี่ยแกก็ไปในมาเลเซีย ไปในมาเลเซียแกก็หายไปเลย แกหายไปในมาเลเซียเลย พอแกหายไปในมาเลเซียทีนี้แกเป็นคนไม่มีลูกไม่มีเมียเนี่ย แกมีหลานหลานมารับมรดก หลานมารับมรดกเขาก็สร้างโรงงานเขาเองเลย พอสร้างโรงงานเขาเอง ทางทางนี้เขาก็ไม่รับเลย ใครไป ไปส่งผ้าเขาก็ตีกลับหมด ก็ต้องเลิกกัน เลิกกันหมดเลย
ปัจจุบันชุมชนบ้านครัวส่วนใหญ่เลิกทอผ้ากันแล้ว เหลือเพียงร้านลุงอู๊ดไหมไทยเท่านั้น ที่ยังคงรักษางานฝีมือการทอผ้านี้ไว้ ให้อยู่คู่กับคนบ้านครัว